บุกจับ Northern Lawyer มันนี่เกมพันล้าน พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์แถลงผลการจับกุมขบวนการหลอกลวงระดมทุน Northern Lawyer โดยชักชวนผู้เสียหายร่วมลงทุนออนไลน์เสียหายกว่า 1,400 ล้านบาท ทั้งนี้จากการที่ตำรวจไซเบอร์สืบสวนทราบว่าบริษัท Northern Lawyer จำกัดมีพฤติการการชักชวนโฆษณาชวนเชื่อให้ประชาชนทั่วไปทางสื่อสังคมออนไลน์ให้สมัครเป็นสมาชิกในลักษณะการระดมทุนซึ่งอ้างว่าจะนำเงินของสมาชิกไปลงทุนต่างๆเช่นซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลหรือคริปโตเคอเรนซีซื้อขายเงินตราต่างประเทศหรือ Forex ซื้อขายทองคำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายรถยนต์มือสองและค้าอัญมณีโดยจะให้ผลตอบแทนแก่สมาชิกในอัตราสูงถึงร้อยละ 180 ต่อปี พบว่าเปิดดำเนินการมาได้ 11 เดือนแล้วมีการจัดสัมมนาชักชวนหาสมาชิกทุกสัปดาห์ โดยแผนการลงทุนจะแบ่งเป็นแพ็กเกจคือเริ่มต้นลงทุนที่ 4,000 บาทครบ 10 เดือนรับผลตอบแทน 6,000 บาทไล่เรียงไปตามจำนวนเงินลงทุนไปจนถึงแพ็กเกจสุดท้ายลงทุนสูงสุดที่ 400,000 บาทครบ 10 เดือนได้รับผลตอบแทนถึง 600,000 บาท จึงมีสมาชิกผู้สนใจเข้าร่วมลงทุนในแพ็กเกจต่างๆกว่า 90,000 คนมีเงินทุนหมุนเวียนกว่า 1,400 ล้านบาทแต่ก็พบว่าไม่ได้มีการนำเงินของสมาชิกไปลงทุนหรือทำธุรกิจตามที่กล่าวอ้างแต่อย่างใดซึ่งเป็นการหลอกลวงการลงทุนในลักษณะแชร์ลูกโซ่ซึ่งเป็นความผิดตามกฎหมายจึงได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานจนกระทั่งศาลจังหวัดเชียงใหม่ได้อนุมัติหมายจับ และในวันที่ 28 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมาตำรวจไซเบอร์ได้เข้าตรวจค้นเป้าหมายในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่รวม 5 แห่งได้มีการจับกุมผู้ต้องหา 2 คนก็คือนางสาวดารารัตน์ธนเลิศไพศาลอายุ 46 ปีกรรมการผู้จัดการบริษัทและนางสาวเกวรินทร์วิจิตรรักษ์อายุ 56 ปีทำหน้าที่เป็นวิทยากรชักชวนสมาชิกมาร่วมลงทุนทั้งหมดถูกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและผิดพรบคอมพิวเตอร์ร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์อีกทั้งจะดำเนินคดีตามพรบฟอกเงินด้วย จากการตรวจค้นได้มีการตรวจยึดทรัพย์สินหลายรายการประกอบด้วยโฉนดที่ดิน 7 แปลงรถยนต์หรู 2 คันกระเป๋าแบรนด์เนมกว่า 10 ใบและอายัดเงินในบัญชีของกลุ่มผู้ต้องหาได้กว่า 16 ล้านบาทรวมมูลค่ากว่า 49 ล้านบาทซึ่งตำรวจไซเบอร์จะขยายผลติดตามจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องเนื่องจากยังมีผู้ร่วมก่อเหตุอีกหนึ่งคนคือนายรอสลีอายุ 48 ปียังอยู่ระหว่างการหลบหนี พลตำรวจโทกรชัยยังได้ฝากเตือนประชาชนว่าอย่าหลงเชื่อกลุ่มบุคคลหรือบริษัทใดก็ตามที่อ้างว่าสามารถนำเงินไปบริหารจัดการลงทุนและให้เงินปันผลตอบแทนที่มีวงเงินสูงโดยไม่สามารถบอกที่มาของผลตอบแทนนั้นได้เพราะไม่มีธุรกิจใดที่จะทำให้ได้กำไรตอบแทนมาได้โดยง่ายหากพบกลุ่มบุคคลหรือบริษัทใดที่มีพฤติการในลักษณะดังกล่าวให้แจ้งไปยังตำรวจไซเบอร์ได้ทันทีเพื่อดำเนินการตรวจสอบและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ